มาสิมาเที่ยวบ้านสุดน่ารักของฉันกัน
พลังแห่งความมืดที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น
มาดูกันว่าความมืดน่ากลัวแค่ไหน
เปิดหอคอยเค้กสุดอลหม่านถึง150ชั้น โอกาสพัฒนาอาณาจักรครั้งใหม่
คงจะดีถ้ามีเรื่องสนุกเกิดขึ้นนะ
ศูนย์วิจัยนมน้ำตาลเพื่ออาณาจักรที่ก้าวหน้ากว่าใคร พบกับเหล่าสมบัติ
บินไปให้สนุกล่ะ
สมบัติใหม่3ชนิดกับเอฟเฟกต์สุดพิเศษ คุกกี้ใหม่มาเยือนอาณาจักรแล้ว
อยากขายวิญญาณให้ฉันไหมล่ะ
และ ทั้งหมดทุบมันให้แหลกผู้นำกองทัพแห่งความมืดสุดแกร่งคุกกี้รสเค้กวอลเลส ทั้งหมดจู่โจม เอาละ ได้เวลาออกรบอีกแล้ว
쿠키런 킹덤.